สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพานะครับผม เจ้าอ้นยักษ์นะครับผม นี่ครับผม เจ้ามีทองนะครับผมวันนี้เข้าคู่ผสมพันธุ์นะครับผมรอติดตามชมเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมวิธีการเข้าคู่นะครับผมจับตัวผู้นะครับผมแล้วก็เตรียมตัวเมียไว้ในบ่อนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ นี่ครับ ในวิธีการเข้าคู่นะครับ อันนี้เป็นอ้นยักษ์นะครับสายพันธุ์ใหญ่นะครับผมนี่ครับ ถ้าอ้นชอบกันมันจะเลียเลียเลียแล้วก็ขึ้นนะครับผม ไม่ขัดขืนนะครับผมแล้วก็ไม่กัดไม่ไล่นะครับผม นี่ครับ วันนี้อากาศดีนะครับผมอากาศเย็นสบายนะครับจับอ้นเข้าคู่แต่เช้านะครับผม นี่ครับ นี่ครับ อันนี้อ้นใหญ่อ้นยักษ์นะครับผม สวยงามมากนะครับผม ตัวใหญ่ยาวนะครับ รอลุ้นนะครับวันนี้จะผสมติดไหมครับถ้าติดจะมีน้ำแท่งเชื้อนะครับผมก้อนแท่ง แท่งน้ำเชื้อสีขาวๆนะครับผม ตรงอวัยวะเพศของตัวเมียนะครับผมรอลุ้นดูนะครับผมวันนี้ว่าจะติดไหมครับ ตอนแรกๆเราต้องเฝ้าก่อนนะครับ ถ้าเพราะว่าถ้าตัวเมียไม่ชอบมันจะไล่กัดตัวตัวผู้นะครับ เราต้องเฝ้านิดนึงนะครับ เฝ้าอยู่ใกล้ๆ น้องมีทองนะครับตัวผู้นะครับผมตัวเมียน้องมีเงินนะครับผม ยังไม่เคยผสมพันธุ์มาก่อนนะครับทั้งสองตัวนะครับเพิ่งเอาเข้าคู่ครั้งแรกนะครับ พ่อหนุ่มแม่สาว ดูนะครับ เฝ้าดูอยู่นะใกล้ๆนะครับผมถ้ามันกัดกันหรือว่า ไม่ชอบขี้หน้ากันอย่างนี้เราก็ต้องจับแยกออกก็เหมือนคนนั่นแหละครับผม เฝ้าดูอยู่ใกล้ๆนะครับตอนแรก ตัวเมียน่าจะชอบนะครับผมถ้าไม่ชอบมันจะกัดละป่านนี้ เจ้ามีทองกับเจ้ามีเงินนะครับผม กำลังขึ้นโคมกันนะครับ ขึ้นค่อมใหญ่เลยนะครับ น่าจะชอบกันนะครับ ยิ้มละลื่นเลยนะครับ วันนี้จะได้สำเร็จ ขอให้ผสมติดนะครับ ออกลูกมาเยอะๆนะครับผม ใครสนใจอยากเลี้ยงอ้นนะครับ โทรมานะครับ หรือว่าแอดไลน์มาได้นะครับ ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะครับ มีอ้นขายนะครับผม ทุกรุ่น ทุกไซส์นะครับ ทุกขนาดนะครับผม ฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านโพนทันกลางนะครับ ตำบลหนองฮี อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ใกล้ก็แวะมาชมมาเลือกดูที่ฟาร์มได้เลยนะครับผม เอาแล้วครับผม ตัวผู้ตัวใหญ่กว่านะครับผม ครับ ใหญ่กว่าตัวเมียนิดนึง ประมาณครึ่งโล เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้ว ตัวเมียชอบนะครับ ยกหางให้นะครับ ถ้าตัวเมียชอบจะยกหางให้นะครับ ให้ผสม โอ้ ตัวผู้เหินนะครับ ตัวผู้เหินมากเลย เดี๋ยวเอาหัวอาหารมาตักให้หน่อย มาเติมให้แต่ละบ่อเลย ตัวผู้มีขู่นะครับ ขนฟันให้ด้วยนะครับผม เป็นสัญชาตญาณนะครับ ขนแข้วบ้านเอิน บ้านผมเอิญนะครับ ขนแข้ว รับฟัน แสดงพละกำลังนะครับ แสดงว่าเหนือกว่าอย่างนี้นะครับ เป็นสัญชาตญาณสัตว์นะครับ เรารอดูนะครับ รอลุ้นต่อไปนะครับ